ข้าวสารนะครับ จาก bosmall นะครับ ผมมารีวิวเครื่องโม่นะครับผมเบอร์ยี่สิบนะครับสำหรับบริษัทเรา ยี่สิบ เซนนะครับผมไม่ใช่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดเรียกเป็นนิ้วนะครับผมแต่ของเราเนี่ย เราใช้เป็นเซนติเมตรนะครับผม อ่ะอันนี้เราได้ทดสอบการโม่ไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับนี่คือขนาดหินโม่ของเราประมาณฝ่ามือของผมนะครับถ้าวัดนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณ ยี่สิบ เซน ยี่สิบ เซนเป๊ะๆเลยนะครับผม นะครับ นะครับนี่คือความกว้างของรุ่นใหญ่สุดที่เรามีจำหน่ายนะครับผม ครับ ก็อันนี้เราได้ทำการปรับตั้งหินโม่ไว้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาโม่ให้ดูนะครับว่าความละเอียดเนี่ย มากแค่ไหนนะครับ ครับผมส่วนคลิปสอนหินโม่ก็สามารถคลิกที่ด้านล่างได้นะครับผมมันจะมีลิงก์นะครับผมว่าวิธีปรับตั้งปรับยังไงนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับตัวใหญ่นะครับผม สำหรับตัวเบอร์ยี่สิบนะครับซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ผมไม่แนะนำให้ ทางบริษัทเนี่ยจะไม่ติดสวิตช์มาให้นะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างดึงไฟเยอะรบกวนให้ลูกค้าเนี่ยติดตั้งเบรกเกอร์นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่แนะนำให้ใช้ปลั๊กแบบนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องเลยนะครับ ครับ ผมจะลองโม่ข้าวนะครับผม ดูสอบนะครับ ข้าวสารนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการบดนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าความละเอียดนี้แค่ไหนนะครับผมประมาณแป้งฝุ่นที่เราใช้เลยนะครับผม นะครับถ้าเป่าก็ ฟุ้งนะครับผมนี่คือความละเอียดนะครับผม นะครับ นี่คือความละเอียดนะครับ นะครับ นะครับผม ขอบคุณครับ